ช็อกวงการพระเอกดังถูกจับได้เลี่ยงภาษีโดนค่าปรับมหาศาล วันนี้วงการบันเทิงจีนมีเรื่องราวสุดช็อกเกิดขึ้นอีกครั้ง มีรายงานว่าพระเอกดังเติ้งหลุนถูกปรับด้วยเม็ดเงินมหาศาลกว่า 106 ล้านหยวน หลังพบว่าเขาหลบเลี่ยงภาษี โดยสำนักงานจัดเก็บภาษีเซี่ยงไฮ้ได้ดำเนินการสอบสวนเรื่องราวการเสียภาษีของเติ้งหลุน โดยเขาถูกตั้งข้อสงสัยกรณีการหลบเลี่ยงภาษีตั้งแต่ปี 2019 ถึงปี 2020 ถูกสงสัยว่าหลบเลี่ยงภาษีรายได้บุคคลธรรมดา 47.66 ล้านหยวน ชำระน้อยกว่า 13.99 ล้านหยวน โดยเขาจะได้รับโทษปรับการจ่ายภาษีล่าช้า รวมถึงค่าธรรมเนียมอื่น ๆ เป็นเงินกว่า 106 ล้านหยวน ประมาณ 557 ล้านบาท และล่าสุดเติ้งหลุนได้ออกแถลงการณ์ขอโทษพร้อมยอมรับผิดเรื่องการจ่ายภาษี ยอมรับแก้ไขในสิ่งที่เกิดขึ้น